สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอมมี่พูดแล้วเรื่องพ่อของลูกในท้องสร้างความฮือฮาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับกรณีนักแสดงนางแบบสาวเอมมี่แม็กซิมออกมาประกาศว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่3เพราะหลายคนก็งงมากว่าท้องได้ยังไงเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังเปิดตัวว่าคบกับแฟนที่เป็นผู้หญิงอยู่เลยซึ่งล่าสุดเอมมี่ก็ได้ออกมาเคลียร์ผ่านทางรายการถามสุดซอยเล่าถึงเรื่องราวของพ่อเด็กในท้องซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแฟนของเอมมี่เองเป็นแฟนที่เลื่อนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนได้มาคบกันหลังจากที่เลิกกับแฟนผู้หญิงเมื่อพิธีกรถามว่าแล้วตอนนั้นที่ประกาศคบกับผู้หญิงน้องคนนั้นไปไหนแล้วคะ เอมมี่ตอบว่าไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันเลยค่ะหนูกับน้องเขาเรียกได้ว่าต่างกันมากหนูเป็นนักแสดงชีวิตกลางวันเราจะเยอะแต่น้องเขาจะเป็นกลางคืนมีเพื่อนมีสังคมของเขาเยอะหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่เหมือนกันแต่ว่าหนูให้ความอบอุ่นเขาได้แค่การเป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเจอแฟนคนใหม่คือจริงๆแล้วคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนรู้จักกับน้องผู้หญิงแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วอะไรทำให้เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟนเอมมี่บอกว่าความเอาใจใส่มั้งคะแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายซึ่งเอมมี่แพ้ผู้ชายที่ปากหวานดูแลเอาใจใส่เราตื่นเช้ามาก็มีข้าวมาส่งมารอเราแล้วเขาก็ทำแบบนี้ตั้งแต่เป็นเพื่อนตอนแรกหนูไม่รู้หรอกว่าใครคิดอะไรกับหนูเพราะเราจะเป็นประเภทใครเข้ามาในชีวิตเราถ้าเขามาดีเราก็ดีกับเขาแค่นั้นเองเราก็เคยคุยกับพี่สาวว่าผู้ชายคนนี้ก็ดีเนาะเสมอต้นเสมอปลายหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอะไรอย่างนี้คือตื่นมาก็ได้กินแล้วค่ะหนูก็เลยมีความรู้สึกเขาก็บอกว่าให้โอกาสเขาได้ไหมลองเปิดใจกับเขาเขาก็จะชอบพูดว่าเขาไม่ได้เป็นคนหล่อเขาเป็นผู้ชายธรรมดาจะคบเขาได้ไหมดูแลกันนานหรือยังเอมมี่บอกว่าปีกว่าแล้วค่ะแต่ตอนนี้มีน้องก็คือเป็นสามีแล้วนะคือตอนท้องหนูร้องไห้เลยเสียใจเสียใจที่เฮ้ยเราอายุขนาดนี้แล้วน้องจะปลอดภัยไหมคือเราคิดเยอะแต่พอโทรไปบอกเขาเขาก็บอกดีใจไงจะร้องไห้ทำไมเขาสัญญาว่าเขาจะดูแลให้ดีที่สุดนะแล้วทำไมเอมมี่ถึงไม่เปิดตัวล่ะจริงๆไม่ใช่ไม่เปิดตัวคือเอมมี่มองว่าตอนนี้ที่เรามีน้องเราก็ตื่นเต้นนะคือเราคบกันเราอยากให้ชิลๆเพราะเหมือนเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะมีน้องผู้หญิงหายไปไหนคบผู้หญิงแล้วอยู่ดีๆทำไมมาคบผู้ชายอีกคือมันมีคำถามเยอะเอมมี่ก็เลยมองว่าเราไม่เปิดตัวดีกว่าเพราะพอเราเลิกกันไปคนมันก็ด่าเราเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็เลยไม่ต้องเปิดตัวดีกว่าใครเห็นก็ทักทายเราได้หนูไม่เคยปิดบังอะไรอยู่แล้วเจอเราก็ทักกันเข้ามาถ่ายรูปได้ทั้งพ่อเด็กทั้งเอมมี่คือเอมมี่มองว่าถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันไปเนี่ยกูว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากเปิดตัวกับสื่อแต่ทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเอมมี่ตอบว่าค่ะเอาเป็นว่าพ่อของเด็กก็คือแฟนคนปัจจุบันนี้แหละค่ะแต่จะไม่มีการเปิดตัวต่อสื่ออย่างแน่นอนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เวลาเลิกกันซึ่งทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ลูกสามด้วยนะคะขอให้รักครั้งนี้แฮปปี้สมดังที่ตั้งใจไว้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ